เคมีเข้าตานะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วแสบตาว่ะ
เฮ้ย
ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
โอ้ย
ใช่ป่ะแต่มันมองไม่เห็นนะเว้ย
แกเขาแสบตา เหงื่อเข้าตา
เฮ้ย เธอทำได้ไงอะสาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะสารละลายแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์หรือที่เรียกกันว่าน้ำแอมโมเนียไปทำปฏิกิริยากับสารละลายฟีนอลทาลีนซึ่งเราได้นำสารละลายฟีนอลทาลีนมาเขียนตัวอักษรเอาไว้
แล้วอ่ะ
เมื่อเราฉีดสารละลายแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์เข้าไปจึงทำให้ตัวอักษรปรากฏขึ้นมาเป็นสีแดงหรือสีชมพูนั่นเองค่ะ มานี่เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดู
อุ้ย หัวฝักยาวอ่ะ
หัวฝักยาว
หาย
ไม่หายไม่หาย เฮ้ยมันมองไม่เห็นมุดมองแต่อย่าง
แม่งเจ๋ง
กี้เรียกคีไม่หน่อย
เฮ้ยเธอ
บอกว่าไปห้องวิทย์
เป็นเช่นนี้เพราะว่า
เดี๋ยวให้ดูเสร็จก่อนไปห้องวิทย์
เมื่อโดนความร้อนก็จะระเหยขึ้นไปซึ่งเป็นหลักการเดียวกับดอกไม้เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ
ใช่ไม่โดนเลยสัตว์
เฮ้ยส่งภูเขามาให้นั่งข้างส่งภูเขามาให้นั่งข้าง ส่งภูเขามาให้นั่งข้าง
เฮ้ยยืนถ่ายหน่อยดิ มีถ่ายหน่อยดิ
โลกสวยไม่ได้อยู่ที่คัมภีร์หรือเวทมนต์ใดนะคะแต่อยู่ที่ตัวเรานั่นเองค่ะ
อ่ะ
ขุนเขาก็เคยข้ามฟ้า สายฝนก็เต็มลำธารต้นไม้ก็เคยยืนยงเติบโตขึ้นเต็มป่า
ชีวิตที่ดำเนินไป เคยใช้ที่เคยต้องการไม่คิดไม่เคยรับรู้ว่ามันต้องหมดไป
เมื่อแดดมันแรง เมื่อพายุมา มันถึงเวลาเผชิญกับภัยร้าย
ท้องฟ้าก็เปลี่ยนสายฝนก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน แค่คิดจะหยุดจะมีอะไร ได้ไง ต้องเริ่มจะทำต้องเริ่มสิ่งใหม่ต้องสร้างสิ่ง